สวัสดีพี่น้องพี่ป้านาอาทุกผู้ทุกคน ที่เขามาติดตามสวนคุณแม่ คุณแม่ก็ย่างเลาะๆสวน สวนคุณแม่มันไกลโรงงาน มาเลเซีย ที่เขามาเอา เฮ็ดดอกไม้เอาดอกไม้นำมาจาก ประเทศมาเลเซียมาเก็บไว้นี่นะคะส่งเข้ากรุงเทพเนาะแต่ที่นี่ช่วงนี้มันปิดพี่น้องค่ะ และข้างบนนั้นมันเป็นภูเขาบรรยากาศดีๆวิวดีๆถ่ายมาให้ฝากพี่ฝากน้องพี่น้องค่ะเมื่อนี้ย่างออกมาแบบว่าไป อัน เข้าสวนเนาะพี่น้องเนาะย่างมากอะ ออกกำลังกาย จะบ่เฮ็ดหยังหลายพี่น้องก็เลยมาออกกำลังกายก็เลยได้ย่าง เอาสวนเอาป่าเอาธรรมชาติของ อัน ความสมดุลของธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง อยู่ข้างๆหัวโรงงานเนี่ยก็จะมี อันผักขาเนาะผักขาชะอมนะพี่น้องทอดไข่นะพี่น้อง ที่นี่สวนน่ะเป็นสวนปาล์มแน่เสียนะ มากับเพื่อนเพื่อนก็ออกกำลังกายย่างไปทางหน้าเนาะ ย่างเอาเดี๋ยวมี แห้งขาออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย ในทางเขาโรงงาน พี่น้องวิวดีดีเดี๋ยวพี่น้องเนาะเอาวิวมาฝากพี่ฝากน้องในสวน สวนปาล์มพี่น้อง ออกกำลังกายถือว่าออกกำลังกายจากในเมืองมาสวนแม่นมัน2 กิโล ก็เลยว่า ย่างมา พอยังเอาอันนั้นในป่าในดงนี่นะพี่น้อง บรรยากาศย่างไปสวนคุณแม่ ย่างมื้อแลง ไปเก็บหน่อไม้ ไปหดน้ำดอกกระเจียวพี่น้องค่ะ หน่อไม้ตากได้2-3 แดด ก็เริ่มจะงามดีเริ่มจะได้ผลแล้ว แล้วพี่น้องย่างไปเรื่อยๆสิละชีวิตชาวสวนพี่น้องเอ้ย พอชีวิตในเมืองก็ว่าอีกแบบนึงว่า ลำบากไปหันไปนี้บ่สะดวก แต่คุณแม่อยู่ในสวนก็ มันก็ลำบากคือกันเราต้องทำมาหากินต้องเฮ็ด งานอีหยังมันก็ต้องเฮ็ดได้พี่น้องคู่มือนี่ พี่น้องย่างขึ้นโคก ย่างขึ้นโคกพี่น้องคะ ย่างกับ เพื่อน ไปนำกันมานำกันนี่ละ นะยายเหงื่อแตกเลยเนาะ ไม่ปุตเด้นี่ต้นหมากอันนี้พี่น้องคะ
ต้นอะไรนะ
ต้นหมาก เสาวรสนะพี่น้องมันกำลังเริ่มขึ้นเลยได้พี่น้องนี่ เห็นไหมพี่น้องนี่เสาวรส อันใหญ่ มันสิรดน้ำเสาวรสเนี่ยจักหน่อย
อ้าวนี่เราทุเรียนด้วยเราทุเรียนด้วย
นะ พี่น้องเสาวรส งามบ่พี่น้อง
เนี่ยมันใหญ่เลยเนี่ย
งามบ่พี่น้องเสาวรสแม่มันจะได้ประโยชน์ พาพี่น้องมาหดผักได้มื้อนี้ ย่างมาหดผักพี่น้องเอ้ยมักเสาวรสคุณแม่ทำทาที ได้กินลูกละละ หนูยายมาทุเรียนได้กินลูกว่ายายคิดว่า
ได้
ได้
โตแล้วทุเรียนก็สวยด้วย
ให้ยายถ่ายมั้งไป แกมาอยู่กับฉันมั้ง
เอาจ้ะ
พี่น้องคะคุณแม่กะ ย่ามมือแรงก็ได้มาย่างในสวน30 ไร่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องๆเบิง มือวันก่อนจะให้เบิงต้นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่จ้างเขามาเอาหญ้านะพี่น้องเอาอันเครือ ออกจากต้นอันนี้เพิ่นเอิ้น ต้นมะค่านะพี่น้อง ไม้เนื้อแก่น ต้นมะค่า ได้ดีหรือว่าบ่ได้ดีกะบ่ฮู้แต่ว่าคุณแม่ก็ลงมือเฮ็ดปลูกไปเรื่อยๆพี่น้อง อย่างเช่นอันต้นอันนี้นะพี่น้องนะ คุณแม่สิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ต้นไม้พะยอมนะพี่น้อง นี่ ต้นไม้พะยอมกะ ที่ท่วมข้อเลยนี่ต้นไม้พะยอมต้นไม้พะยอมนี่กะ2 ปีกว่า ก็ปลูกตามสิละปลูกไปกล้วยก็สิปลูกตามร่องนี่ที่พี่น้องค่ะ ตามร่อง มีหมักกล้วยแน่หมักม่วงแน่ไปสันติ พี่น้องเอ้ย คุณแม่ก็เฮ็ดเกษตรแบบว่า ไม่ยิ่งต้นน้อยๆ เฮ็ดเอาตามที่เขาอยากเฮ็ดนะพี่น้อง พี่น้อง สวนคุณแม่ก็ได้ สารพัดสารเพ ปลูกหมักม่วงตามร่องนี่ นี่ก็เป็นหมักม่วงพี่น้อง ห้ายาง นี่ต้นมะม่วงพี่น้อง ไถพี่น้องกำลังไถ ตรงนี้ก็ไถ ไถออกไปมันอันยางอ่อนนะพี่น้องคะ ปลูกยางอ่อนตัวนี้ ก็ไถไปไถไปหมาดำแม่มองไหนก็ยางมันแก่ในจักหน่อยแบ่งเป็นโซนๆไปพี่น้อง เวลาปลูกกันเท่าสิได้ ดูแลแบบว่า ตัวนี้มันเบิดอายุเฮาก็สิได้โต อีกตัวหนึ่งมาซอย ดึงกันไปนะพี่น้องอย่าให้มันเบิดเธอเดียวนะ การปลูกพวกไม้นะพี่น้อง อันนี้คุณแม่ก็ปลูกมะม่วงพี่น้อง นี่ มะม่วง ปลูกมะม่วงอัน ไว้กินตามร่องนี่จังไรมันก็ใหญ่ก็ได้กินนะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็แค่นี้ละเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องคุณแม่ก็มาหดผัก แล้วก็ ย่างสำรวจตรวจสอบเบื้องในสวนนะพี่น้องหดผัก พวก ที่ว่าเฮาปลูกถิ่มไว้นะพี่น้อง พวกผักพวกดอกกระจงกระเจียวนะพี่น้อง อันมื้อนี้คุณแม่ก็สิได้ย่างเมื่อเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อย่างไปน้ำกันนี่ล่ะ ไปเมื่อทั้งคุณพี่น้องคะค่ำแล้ว